สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอยู่กับผม HiruZen Channel เช่นเคยนะครับและตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Keera นะครับทุกคนนะโอเคโดยวันนี้ผมจะมาสอนเล่น Keera ในของ jungle นะครับเราจะมาสอนการเดินเกม ในทุกๆทางแบบฉบับผมนะเอาว่าฉบับผมดีกว่าทุกคนนะว่า มันเดินเกมยังไงอะไรยังไงครับทุกคนนะ โดย Keera เป็น jungle ที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆแต่ว่าจะแพ้แบบพวก fighter เยอะๆนะทุกคนนะ ก็จะมาโอเค Keira ต้นเกมเราอัพเป็นในนั้นก่อนนะทุกคนนะ ตีพลังชีวิตน้อยสุดนะเอาไว้ลัดนะทุกคนนะเอาไว้ก่อน skill 2อ่ะเอาไว้ยิงนะประมาณนั้นนะทุกคน โอเคจังหวะนี้ดีนะถือว่าดีนะที่เพื่อนเรามาช่วยเราฟาร์มเราทุกคนนะ ในช่วงนี้ buff แบบ buff มันไม่ค่อยเดินตามทุกคนนะผมพยายามเดินมันก็ไม่เดินตามเห็นปะตามจริงในเวเล็กเขาช่วยจะช่วยมาฟาร์ม2กองนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าเพื่อนก็ใจดีนะที่เพื่อนมาช่วยนะอุ้ย ทำไมพลาดไปหน่อยดีที่เพื่อนไม่รัด <laughs> ของเราไปโอเค Keira เนี่ยอัพ skill 1นำนะครับทุกคนเผื่อทุกคนไม่รู้นะครับโดย rune ของ Keira เนี่ยผมก็ใช้เป็น rate 10 เม็ดนะครับผมนะสปิริต10 เม็ดแล้วก็ strength 10 เม็ดนะครับทุกคน โอเค โอเคเดี๋ยวฟาร์มเสร็จแล้วมาแท็กกลางนะครับทุกคน โอเคก็ต้องขออภัยเพื่อนทุกคนนะครับที่ว่ามันไม่มีเสียงเกมผมไม่รู้เพราะอะไรนะทุกคนนะ <laughs> ก็ฟังเสียงผมบ่นมาก่อนละกันทุกคนเอ้ยเสียงผมสอนดีบ่นอะไรล่ะ <laughs> โอเค วันนี้ค่อยฟาร์มไปทุกคนนะ ไล่ฟาร์มไป โอเคผมได้แบบดาบฟาร์มเวทชิ้นเล็กชิ้นกลางแล้วใช่ไหมผมจะขึ้นเป็นรองเท้าชิ้นต่อไปนะทุกคนนะรอดีแดงก่อนนะ อันนี้ผมเอามาพักทีหลังนะทุกคนนะบอกทุกคนไปก่อนเนาะ โอเคเราขึ้นรองเท้าตั้งที่4นะครับทุกคน ฟาร์ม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 โอเค ตรงกลางเฮ้ยตรงกลางมันจะมีไฟนะเฮ้ยเราต้องมาแจมแล้วทุกคน มีมันเอ้ยตัวเรียนมาป้านมาเราต้องฆ่าป้ามันทุกคน เราต้องฆ่าป้ามันทุกคนเราต้องฆ่าป้ามัน นุ่มนิ่มจะเป็นหนึ่งตัวทุกคนโอเคลงไปฟาร์มล่างต่อนะทุกคนนะไปเอามังกรเล็กนะครับทุกคน โดยเกมนี้ผม ถามเพื่อนตั้งแต่ต้นเกมก็ดับตัวว่าเพื่อนยืนไหวไหมข้างบนเพื่อนบอกเพื่อนไหวนะผมก็จะเลยจะมา stomp กับไอคิวก็อตเรื่อยๆนะทุกคนว่าเพราะว่าลิกเตอร์เนี่ยเขายืนตรงๆอ่ะสู้คิวก็อตกับสู้แบบคิวก็อตไม่ได้อยู่แล้วนะ ถึงแม้ลิกเตอร์แบบจะเคลียร์แล้วไปเติมอ่ะคิวก็อตมันก็ดันป้อมอยู่ดีนะทุกคนนะผมเลยเลือกที่จะมา stomp คิวก็อตแทนเพราะว่าถ้าคิวก็อตมันเล่น เล่นไงเล่นสบายอ่ะ ทีมเราจะเล่นยากมากแล้วแบบลิกเตอร์จะแบบไร้ประโยชน์นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกจะมา stomp คิวก็อตเพราะว่าเราจะได้ทำให้คิวก็อตเจ็บถึงแม้คิวก็อตไม่ตายแต่มันก็เจ็บครับลิกเตอร์ก็ได้เดินก่อนนะทุกคนนะตูเลนตายวันนี้ เกมไม่ดูหมดทุกคน โอเคไปเราเวทบูดีกว่าทุกคนนะเดี๋ยวเราดักรอตรงนี้ทุกคน ตูเลนน่าจะมานะเอ้ยไม่มาเว้ยมาเนี่ยมา ดักไปหนึ่งทีแล้วกันเพื่อน ตายนะตายนะตายนะเพื่อนตายนะตายนะตายนะกวนตีวิ่งหนีทุกคนอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ วิ่งหนี ส่วนนะเฮ้ยตายนะดีแหลกอะ skill 2แล้ว1 2แล้ว1เรียบร้อยตายนะเราไปให้ stack มันมาเองนะทุกคนนะแล้วก็ skill 2ตีทีนึงแล้วเกมเดี๋ยวเราเวทบูต่อเลยนะครับทุกคนนะ เกมเราต้องรีบนะทุกคนนะลิกเตอร์งัดทำไมเพื่อนนะโธ่เสียงัดไปหมด บัฟกำลังรีอยู่นะลิกเตอร์เขาพลาดนะทุกคนนะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปเลยนะทุกคนเรายังไม่ต้องให้เพื่อนนะทุกคนนะเราเน้นรวยก่อนนะ ถ้าผมพูดไวไปต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะไม่รู้ผมเป็นคนพูดไวอยู่แล้วอะเดี๋ยวผมจะพยายามพูดให้มันช้าๆลงแล้วกันนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็ฟาร์มตัวเล็กนี่ไล่กันไปใหม่ไล่ไปข้างบนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเพื่อนทุกคนสังเกตได้นะครับว่าผมเนี่ยจะพยายามมา stomp offlane บ่อยๆนะเพราะข้างบนเขายืนได้นะทุกคนนะเกมนี้ทีมข้ามดาวตัวมาเหมือนมาแบบเหมือนโยนเกมด้วยแหละก็ถือว่าดีเป็นข้อดีกับเราไปนะทุกคนก็ได้ดาวฟรีๆนะทุกคนนะ คิวก็อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าเห็นในพุ่มหรือเปล่านะไม่อยู่ <laughs> โอเคมาก็ตีนกต่อนะทุกคนนะ เก็บทุกอย่างที่ฝั่งหน้าทุกคนนะเล่นป่าผมย้ำทุกคลิปย้ำทุกครั้งที่ผมลงคลิปที่ผมสอนการเดินเกมของป่านะครับทุกคนนะ เราตี creep เท่ากับเรารวยทุกคนนะ การฟาร์มป่าให้ถูกต้องอย่าให้เหลือ creep ป่าอย่าให้เหลือ creep lane นะทุกคนนะแท็กได้แท็กให้หมดนะทุกคนนะยิ่งคีล่าเนี่ยยิ่งตัวมันรวยเร็วมันยิ่ง god นะทุกคนนะ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเคล็ดลับการเล่นป่าถูกต้องที่ผมจะแบบแนะนำทุกคนนะคือถ้าเราเล่นป่าแล้วต้นเกมเรา kill ได้มัน 3-4 kill ติดๆกันเลยเนี่ย เตรียมตัวชนะได้เลยจากนั้นถ้าเราไม่โยนกันเองหรือว่าทีมไม่ได้โยนหนักจนเกินไปเพราะว่าป่ามันจะเกิดเลยนะแบบเกิดมากๆของมาอย่างไวทุกคนนะ ก็ฟังเพื่อนทุกคนไว้ด้วยนะครับทุกตำแหน่งเลยที่ว่าเล่น roam เล่น mage เล่น carry เล่น offlane อะไรแล้วแต่ต้นเกมถ้าปล่อยให้ป่าลาดได้ปล่อยให้ป่าลัด kill ไว้ก่อนนะทุกคนนะเพราะถ้าป่าเกินเนี่ยเล่นสบายกันทั้งทีมนะครับผมฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเรามาแท็กกี้บนก่อนนะเห็นไหมผมทิ้งนก
แล้วผมค่อยมากลับมาตีนกอีกทีนึงนะครับผมทิ้งนกไปก่อนเนาะ เพราะว่า creep lane มันสำคัญกว่านะมันได้เงินเยอะกว่านะครับทุกคนนั่นแหละเพราะคือสิ่งที่จำเป็นได้จังหวะนี้น่าจะได้นะไฮยาติอ่ะเฮ้ยมันแช่แข็งว่ะ จะถอยออกมาก่อนนะทุกคนนะค่อยๆเล่นก่อนนะทุกคนใจเย็นเพลย์เฮ้ยมันหนี เฮ้ย <laughs> ลูกหินก่อนนะ skill หมดก่อนเอ้ยเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะอ๋อเจ็บนะเฮ้ยเลออนเจ็บนะน่ะ เดี๋ยวเรารอเราเอาเลออนไม่ได้ป่ะทุกคนมันจูวะแต่เพื่อนน่าจะได้แล้วแหละโอเคเราเลออนตายนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามี ulti นะคนเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาไฮยาเตะอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ มาจ้าไฮยาเตะจ้าตายนะ ตายนะจ้า bye bye อู้หูชิวๆไปเฮ้ยตัวเล่นอีกโอ้ตายตาย skill สองลบ <laughs> ไม่ทัน เฮ้ยตัวเลนมันเล่นแล้วหนักกว่าทุกคนเมื่อกี้นี่แต่ไม่เป็นไรทุกคนมีโอกาสอยู่ทุกคนเราพลิกได้นะ เฮ้ยคิวกดข้างล่างก่อนทุกคนต้องจัดละจังหวะนี้ เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนต้องจัดแล้วลิกเตอร์เพื่อนโอเคโอเคเรากำลังไปเพื่อนเอาเลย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  นิ่มๆแล้วจ้ายูฮูจับไปหนึ่งใช่ไหมทุกคนผมมา stomp คิวกดเรื่อยๆนะทุกคนนะลิกเตอร์ก็เล่นง่ายทีมเราก็เล่นง่ายถ้าปลาไหลไม่เกิดมันก็ไม่มีตัวแบกทีมข้างเพราะทีมข้าง mage 3ตัวนะ <laughs> ตัวเลนป่าแล้วก็ลอริออนแล้วก็ ดีแลกนะทุกคนนะ โอเคเราก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับผมนะเนี่ยพอว่างจากการ gank แล้วก็มาฟาร์มต่อครับทุกคนมันไม่มีอะไรการเล่นป่ามันมีแค่นี้แหละ การเดินเกมผมก็เหมือนเดินทุกตานะทุกคนอยู่ที่ว่าแต่ละคลิปเนี่ยผมจะทำฮีโร่ตัวไหนมันก็เดินเกมเหมือนกันทุกๆตัวนะแต่มีตัวอื่นตัวบางตัวที่มันเดินไม่เหมือนนะทุกคนเอาไว้ผมจะมาสอนนะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่อยากจะรู้ตัวไหนอยากจะเล่นตัวไหนเป็นอยากให้ผมสอนตัวไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับ โอเคตอนนี้เวเลบอกสลับละแต่เราตีมังกรให้เพื่อนก่อนนะครับทุกคน โอเคแล้วก็ไปรับ wave บนให้เพื่อนด้วยนะครับเราจะรวยนะทุกคนนะตอนนี้เพื่อนก็ทิ้ง wave แล้วเราก็ไปรับเลยทุกคนนะไม่ต้องปล่อยไว้นะเสียเวลา เคลียร์ไปหมดแล้วตัวลงตัวเล็กแล้วก็เวทได้เวทเลยครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมแค่แล้วก็รวยก็ป่าทีตรงข้ามแล้วแค่เราได้คลิปป้าเขาตัวหนึ่งแล้วก็รวยกว่าเขาแล้วแค่นั้นแหละ เตะวะดักเลยเรารอทุกคนเรารอต้องรอต้องรอต้องรอ อุ้ยเอ้า ฮายามันรู้หรือว่า ผมโดนไม่โดนวะผมก็โดนดักนะมันต้องมันจะจังหวะมันแดดพอดีมันน่าจะรีบแดดไปตรงกลางอะไรเงี้ยทุกคนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าคนเราก็ผิดพลาดกันได้เตะตามมันเลยทุกคนนะเพื่อมันจะเทียบตรงกลางโอเคมันไม่ได้ตีนะ เดี๋ยวเคลียร์คลิปให้เพื่อนก่อนนะทุกคนนะ เนี่ยไอ้คลิปรถถังเนี่ยทุกคนพยายามรีบเคลียร์อย่าให้มันตีป้อมนะเพราะมันตีป้อมแรงมากๆนะทุกคนนะไอ้คลิปรถถังเนี่ย พยายามอย่าให้มันแบบว่า ตีป้อมเราเด็ดขาดทุกคนนะเพราะไม่อย่างนั้นเราจะแบบโอ้พระเจ้าป้อมเราแตกอะไรเงี้ย <laughs> ไปข้างล่างจังหวะนี้ได้วะเพื่อน อุ้ย เหมือนเพื่อนเราจะได้หมดเลยวะทุกคนวะ เพื่อนเราเล่นดีมากโอเคแต่เราก็เล่นสบายได้เหรอโอเคคลิปกลางเอาทุกคนเห็นไหมเล่นป่าถ้ายิ่งแท็กยิ่งรวยมันก็ยิ่งดีนะทุกคนเอ๊ะ ตรงกลางนี่มันจะไปได้อยู่นะทุกคนนะเรารอเลยเรารอเพื่อนเราเล่นนะทุกคนนะ เล่นไหมเกเพื่อนไม่เล่นเราก็เวทเลสทุกคนนะตอนนี้คือเราคุมสมาร์ทคุมป่าทีมขอได้แล้วนะทุกคนนะเราก็จะรวยกว่าแล้วโอกาสชนะก็จะสูงขึ้นแล้วทุกคน เอ้ยเราเลออนนี่เยอะว่ะมีการโยนลูกบอลมาโชว์ทำเชิงเหมือนเฟี้ยวอ่ะแต่เจอผมทุกคนผมบอกเลยเอาจริงละ อันที่เราควรจังหวะนี้ เราต้องโดดหลบว่ะโอเคเราได้ดีแลกแทนนะทุกคนนะ ตายวะน่ะ ไม่ตายว่ะ หิวตรงนี้หิวจัด เราเป็นดิจิตอลไม่โดน skill ด้วยเป็นไงล่ะนี่ skill สองมันสามารถหลบ damage ได้นะทุกคนนะที่ก็อะไรนะเดินหลอนๆนะจังจัดอะไรเพื่อน ข้ามมันดิเพื่อนข้ามมัน ตีไปตายเรียบร้อย <laughs> เอา teammate แต่ว่าแจ๋วว่ะทุกคนตอนนี้ แค่นี้เราไปเจอเคลียร์คลิปไล่เพื่อนนะทุกคนนะเนี่ยเราไปแท็กเลยทุกคนรีบไปแท็กนะ ยิ่งรวยยิ่งดีนะ ไปต่อทุกคนตีคลิปเล็กต่อทุกคนนะ การเดินเกมของป่ามันมีแค่นี้ทุกคนนะที่เหลือก็ต้องเดินตามสถานการณ์เกมแล้วเนี่ยอันนี้คือการเดินเกมแบบปกติเลยทุกคนนะ รอแม่งรอแม่งรอออนเหรอตายมับโอ้ยโอ้โหโดนเรียกแทงโอ้โหตาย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  กินขาตายเฮ้ยเลยออนเย็ดเย็ดเคโททัสเตียนว่ะ เอาละตีทุกคนนะเราได้ตัวหนึ่งแน่ๆทุกคน skill 2 ulti skill 1แล้วก็โดนตายนะทุกคนนะถ้า skill 1ไม่ถึงก็ skill 2มาก่อนนะทุกคนนะ ตัวเรียนตายนะ skill 2ยิงจิ้วจิ้วจิ้ว <laughs> คีร่าเวลาเกิดแล้วมันหยุดยากนะทุกคนนะแล้วก็เวลาเล่นคีร่านะถ้าเราเกิดแล้วเราพยายามแบบเอา object ใหญ่ๆไปเลยหรือไม่ก็พยายามวิ่งไป gank บ่อยๆใส่ carry เขาบ่อยคือแบบย้ายเขาไปตั้งหลักฟาร์มนะทุกคนนะยิ่งกดดันหนักเขายิ่งเล่นไม่ออกเลยนะทุกคนนะเราก็จะเพิ่มโอกาสการชนะมากขึ้นเก็บดาวแบบชิวๆนะครับทุกคน ที่ผมสอนเพื่อนๆอยู่เนี่ยก็คืออยู่ใน rank ประมาณสัก50กว่าดาวเป็น rank ระดับคอนต้นๆนะทุกคนนะดาวมันน้อยมากผมยังรู้สึกอายเลยที่มาสอนทุกคนแต่ว่าดาวตัวเองยังน้อยอยู่แต่ว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนนะผมไปเล่นเกมอื่นอยู่นะประเด็นอ่ะ ติดเกมอื่นนะทุกคนนะหลายติดอะไรเกมย้ำอยู่นั่นแหละ <laughs> ติดเกมอื่นอยู่นะทุกคนนะไม่ค่อยได้เล่นเหมือนแต่ก่อนนะนี่ถ้าเล่นเหมือนแต่ก่อนผมก็น่าจะ100 ดาวแล้วทุกคนตอนนี้ นี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยทุกคนนะอาทิตย์หนึ่งเล่น2เกมได้มั้งผมว่า โอเค เราก็เวทต่อให้มันทุกคนนะเรามาเวทเรื่อยๆป้าเขาก็ไม่ได้ฟาร์มโอกาสชนะเราก็สูงขึ้นนะทุกคนดูสกอร์เดี๋ยวโคตรขาดเลย20-3เห็นปะ สกอร์ขาดจัดเลยโอกาสชนะแบบโอกาสที่เราจะแพ้ไม่มีอ่ะมีแต่โอกาสชนะตอนนี้ทุกคนนะถ้าเราไม่ได้โยนกันจริงๆไม่มีคำว่าแพ้นะทุกคนนะ โอเคมันพอจะได้กลางในเราตีป้อมบนให้เพื่อนแล้วกันทุกคน ไหมเล่นเกมแล้วแบบคีร่ามันสามารถ speed ทำอะไรก็ได้หมดอ่ะมันไม่มีคนกล้ายุ่งนะของคีร่ามันเกิดอ่ะตายนะตัวเลนเพื่อนบ๊ายบาย <laughs> แรงจัดเลยเรา แต่วันนี้จริงๆมันจบได้แต่ถึงผมไม่จบสักทีนะผมกับตัวผมเองก็บ้าคิวกันอ่ะ ดีแลกไม่ตายได้ไงอ่ะเสียดายอ่ะ ลิกเตอร์อะไรวะหน้าเพื่อน ปลาไหลตายนะเพื่อนบาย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 เฮ้ยไฮเตะเอาวะ แล้วเมื่อกี้ไฮเตะของคนไหนบิดสุดเขาน่าจะได้นะทุกคนนะเขาหยุดทำไมมันไม่เข้าใจ รอคุณรอ ไม่โดนถ้าโดนตายนะไอ้ลอริออนเมื่อกี้เนี้ยโชคดีที่ไม่โดนนะ โอเคคลิปต่อนะทุกคนนะ รอทุกคนรอ ไม่ทำก็ตีมังกรก็ทำอะไรก็ได้ทุกคนนะเนี่ยมาตีมังกรก็ได้ครับคนมันไม่มีอะไรทำแล้วอะ คือถ้าเราขึ้นป้อมเขาไม่ได้แล้วก็แบบมาตีมังกรตีอะไร set creep set fight ใหม่นะทุกคนไม่ต้องมายืนออกนะป้อมให้เขาจริงนะเจ็บๆฟรีๆนะถ้าเราเล่นหน้าป้อมเขาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสียนะทุกคนนะถ้าทำอะไรไม่ได้แล้วกลับมาเลี้ยง creep บนกลางล่างให้หมดไปก่อนนะทุกคนนะ ให้ creep มันชนพร้อมกัน3ทางอ่ะเข้าป้อมเขาพร้อมกัน3ทางอ่ะให้เก่งไงเขาก็กันไม่ได้นะทุกคนนะจริงๆมันกันยากมากๆนะทุกคนนะนี่มันกด rank กดโซโล่มามันไม่ได้แบบว่ากดเป็นทีมเหมือนนักแข่งเขาไม่ได้คอเรื่องการแบ่งคนไปเคลียร์ creep อะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน เฮ้ยลอริออนเฮ้ย ตรงนี้เราต้องจัดแล้วทุกคนลอริออน bye bye จ้ะเพื่อน bye bye เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะต้องตายแล้วตายเรียบร้อย รอเฮ้ยไฮติเจอเราแล้วจังหวะนะเจอเราแล้วไฮเตะตาย <laughs> เยล่ามันเกิดทุกคนมันเกิดมันหยุดไม่อยู่นะตัวนี้ตัวมันโกงนะทุกคนนะฝึกเล่นกันได้นะ ตายตายเรียบร้อย มาดิครับมาดิครับเอาไม่กลับตายนะ โอเคต้องจบแล้วทุกคนเพราะว่าเราต้องจบละ ยืนหนาไปแล้วทุกคนนะโอเคไม่มา กลับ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 ก่อนกลับก่อนกลับก่อน โอเคน่าจบได้แล้วทุกคนตอนนี้ ตีว่าจบ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสอนเล่นป่า แล้วก็สอนเล่นเจ้าตัวคีร่านะทุกคนสอนการเดินเกมของตัวคีร่าว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะก็เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับตอนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย